อิ่มใจได้บุญ by ลุงปัน กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาตามหาวัดที่หลวงปู่มั่นเดินทางธุดงค์มาฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ในเพิงหินเล็กๆ ภายใต้ก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นวัดที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ นั่นก็คือ วัดถ้ำสาริกา จังหวัดนครนายกค่ะ วัดถ้ำสาริกาตั้งอยู่บนภูเขาลูกเล็กๆ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มีลักษณะเป็นเพิงหินเล็กๆ ภายใต้ก้อนหินขนาดใหญ่ ลึกเข้าไปในหินประมาณ 3 เมตร ไม่มีหินงอกหินย้อย เคยเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นเดินทางธุดงค์มาฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ในช่วงที่ท่านธุดงค์ป่าภาคกลาง ด้านบนหินมีต้นไทรต้นใหญ่แผ่รากครอบคลุมหิน ภายในบริเวณวัดเป็นภูเขา ลักษณะเป็นสภาพป่าเขา และตกแต่งภูมิทัศน์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ลุงปันได้เดินทางมาพบน้องชายที่จังหวัดนครนายก และพากันมากราบสถานที่ที่หลวงปู่มั่น เคยธุดงค์มาอยู่และใช้เป็นพื้นที่ในการปฏิบัติธรรม โดยสองคนได้มาถึงวัดถ้ำสาริกา ซึ่งการเดินทางไปบนถ้ำสาริกานั้น ต้องเดินขึ้นไปเท่านั้น มีบันไดทางเดินขึ้นไประยะทางประมาณ 100 เมตร ตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยความเขียวขจีของต้นไม้ป่าต่างๆ อากาศดีมากๆ เย็นสบายทั้งกาย สุขทั้งใจ ก่อนถึงบริเวณถ้ำสาริกา มีถ้ำของพระฤาษีอยู่ทางซ้ายมือ เป็นถ้ำใต้ก้อนหินขนาดใหญ่ และครอบด้วยต้นไม้ใหญ่ด้านบน เมื่อไปถึงด้านบนของวัด จะพบรูปหล่อหลวงปู่มั่น ขนาดเล็กกว่าองค์จริงเล็กน้อย ซึ่งบริเวณช่องถ้ำตรงนี้ เป็นที่ที่หลวงปู่มั่นเคยใช้เป็นที่วิปัสสนาบำเพ็ญธรรมในสมัยก่อน บริเวณใกล้กันประดิษฐานพระประธาน พระพุทธรูปปางนั่งสมาธิ และรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สำหรับให้ชาวบ้านหรือพุทธศาสนิกชนได้มาบูชากราบไหว้กัน และมีตู้กระจก ซึ่งด้านในมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่มั่น เท่ากับขนาดองค์จริงประดิษฐานอยู่ ลุงปันและน้องชายได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ และได้เดินเท้าขึ้นไปยังพระอุโบสถซึ่งอยู่ด้านบน เพื่อกราบบูชาพระ และตีระฆังเพื่อเป็นสิริมงคล ถือเป็นการทำบุญที่มีความสุขยิ่ง และวันนี้ลุงปันและน้องก็ต้องส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศที่ดี แถมด้วยความปีติอิ่มใจได้บุญ จากการได้มาทำบุญในวันนี้นะคะ อิ่มใจได้บุญวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ